ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณหมีครับ คุณหมีเล่าว่า สมัยเรียนเราเป็นเด็กกิจกรรม เรียกได้ว่าเข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่างที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น จนเป็นที่รู้จักของครูอาจารย์และพี่ๆน้องๆในโรงเรียน ซึ่งพ่อกับแม่ของเราก็ไม่ได้ว่าอะไร ขอแค่เรามีความรับผิดชอบไม่ทิ้งเรื่องของการเรียนก็พอ บ้านของเราอยู่ติดรั้วมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แต่ว่าเราไปเรียนโรงเรียนในตัวเมือง ไม่ได้เรียนโรงเรียนของมหาวิทยาลัย เรื่องของเรื่องนั้นเป็นเพราะว่าเราสอบเข้าไม่ได้ ดังนั้นเราต้องนั่งรถสองแถวจากบ้านไปโรงเรียนทุกวัน รวมระยะเวลาในการเดินทางก็เกือบจะครึ่งชั่วโมง ถ้ารถไม่ติดนะ แต่ถ้ารถติดนี่ไม่ต้องพูดถึง หลับได้สองตื่นเลยล่ะ เราจะเป็นผู้โดยสารที่ลงจากรถสองแถวเป็นคนสุดท้ายเกือบทุกครั้ง เพราะว่าบ้านของเราอยู่เกือบสุดสาย อย่างที่บอกไว้ตอนแรกว่าเราเป็นเด็กกิจกรรม เพราะงั้นบางวันกว่าเราจะกลับถึงบ้านก็ค่ำมืดแล้ว แต่เราก็จะโทรบอกพ่อกับแม่ก่อนเสมอ ถ้าวันไหนทำกิจกรรมจนค่ำมืดก็ต้องนั่งบนรถสองแถวคนเดียว สารภาพเลยว่าเราแอบกลัวผีอยู่เหมือนกันแหละ แต่ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องได้เจอผีบนรถสองแถวหรอกนะ กระทั่งวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้น จำได้ว่าตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ วันนั้นเรากำลังล้างจานอยู่หลังบ้าน มีเสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นมาจากทางหน้าบ้าน เหมือนว่ามีแผ่นดินไหว ไฟไหม้ โจรขึ้นบ้านอะไรประมาณนั้นเลย เราก็เลยล้างมือแล้ววิ่งออกไปดู เห็นพ่อกับแม่กำลังยืนอยู่หน้าบ้าน และก็คนละแวกบ้านของเรากำลังเดินไปทางหน้าปากซอย เราเดินเข้าไปถามแม่ว่าเขามีอะไรกัน เกิดอะไรขึ้น แม่ก็เลยบอกว่า ได้ยินว่ามีคนแทงกันตายบนรถสองแถว ไอเราก็ตกใจ ยืนชะเง้อชะแงะดูอยู่หน้าบ้านของตัวเองกับพ่อแม่ ไม่ได้ออกไปดูเหมือนคนอื่นๆ เพราะกลัวอันตราย พักหนึ่งก็มีเสียงไซเรนรถพยาบาลดังมา ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่ง คือเหตุการณ์ตอนนั้นค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายพอสมควร สรุปคือมีชายหญิงคู่หนึ่งคบหากันเป็นแฟน ผู้หญิงเป็นนักศึกษามหาลัยปีสอง วันหนึ่งผู้หญิงเกิดไปรับรู้เข้าว่าผู้ชายมีครอบครัวแล้ว ก็เลยพยายามตีตัวออกห่าง ผู้ชายไม่ยอม พยายามตามมาง้อขอคืนดี แต่ผู้หญิงไม่เล่นด้วยเลยเกิดทะเลาะกัน เหมือนว่าผู้ชายจะทำร้ายผู้หญิงด้วย ตัวผู้หญิงก็เลยหนีมาขึ้นรถสองแถว แล้วผู้ชายตามมา ผู้โดยสารคนอื่นบนรถก็พากันลงจากรถจนหมด เพราะกลัวจะโดนลูกหลง อยู่ๆผู้ชายก็ควักมีดคัตเตอร์ออกมาปาดคอผู้หญิงจนตายคาที่ แต่ผู้ชายไม่ได้หนีไปไหน ยืนรอมอบตัวตรงนั้น หลังจากวันนั้นก็เริ่มมีเรื่องเล่าว่ามีคนเจอวิญญาณของผู้หญิงนักศึกษาที่ตายมานั่งบนหลังคารถบ้าง นั่งปะปนมากับผู้โดยสารบ้าง เรียกได้ว่าออกมาให้เห็นแบบไม่สนกลางวันกลางคืนเลยล่ะ พี่เฟิร์น พี่ที่อยู่บ้านติดกับเราก็เจอผีนักศึกษาคนนั้นเหมือนกัน จนพี่เฟิร์นนั้นจับไข้อยู่หลายวัน ต้องไปอาบน้ำมนต์อยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงได้นอนหลับสนิทไม่ผวาตื่นขึ้นมากลางดึก พี่เฟิร์นทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมือง ปกติแล้วพี่เฟิร์นจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานเอง แต่เช้าวันนั้นฝนตกหนักทั้งที่ไม่ใช่หน้าฝน แล้วแฟนของพี่เฟิร์นก็ไปทำธุระที่ต่างจังหวัด พี่เฟิร์นก็เลยต้องนั่งรถสองแถวไปทำงาน ตอนเช้าขาไปก็ปกติไม่มีอะไร แต่พอขากลับ กว่าพี่เฟิร์นจะเลิกงานก็ค่ำเลยได้นั่งรถเที่ยวสุดท้าย อย่างที่บอกว่าปกติแล้วพี่เฟิร์นไม่ได้ใช้บริการรถสองแถว ก็เลยไม่ได้สนใจว่ารถหมายเลขอะไรที่เกิดเหตุฆ่าปาดคอนักศึกษาสาวตายบนรถ รถคันไหนผ่านมาก็ขึ้นได้หมด พี่เฟิร์นเล่าว่าตอนที่พี่เฟิร์นขึ้นรถมาน่ะ มีผู้โดยสารอยู่บนรถประมาณ สี่ห้า คน มันก็เลยไม่ได้น่ากลัวอะไร แถมบนรถก็ยังมีแสงสว่างจากไฟหลอดสีส้มบนหลังคารถด้วย หลังจากที่พี่เฟิร์นขึ้นรถมาแล้วก็ไม่มีผู้โดยสารขึ้นรถมาอีก มีแต่เริ่มทยอยลงจากรถทีละคนสองคน จนเหลือแค่พี่เฟิร์นกับผู้โดยสารที่เป็นนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่ง พอนั่งรถไปได้สักพัก พี่เฟิร์นก็ได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆดังขึ้นมาจากผู้หญิงคนนั้น พี่เฟิร์นก็หันไปมอง แต่พี่เฟิร์นกลัวว่าเขาจะอายก็เลยพยายามทำเป็นไม่สนใจ แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับร้องไห้เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นลักษณะของการร้องไห้ฟูมฟาย พี่เฟิร์นเลยตัดสินใจขยับไปนั่งใกล้ๆและจับไหล่ปลอบใจ เขาหยุดร้องไห้และพูดพึมพำพึมพำอยู่ในลำคอ จนพี่เฟิร์นเริ่มจับใจความได้ว่า มึงฆ่ากูทำไม มึงฆ่ากูทำไม พอได้ยินแบบนั้นพี่เฟิร์นก็ขนหัวลุกขึ้นมาเลย พี่เฟิร์นก็เลยขยับออกมา ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันหน้ามาพี่เฟิร์นก็เลยได้เห็นว่าผู้หญิงสวมชุดเครื่องแบบนักศึกษาคนนั้นไม่ใช่คน เพราะใบหน้าของเขาขาวซีด ขอบตาดำ ดวงตาขาวโพลนทั้งดวงไม่มีตาดำ ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นคอหักไปด้านหลัง พี่เฟิร์นเห็นรอยแดงเหมือนถูกของมีคมบาดเป็นรอยลึกปรากฏที่คอของผู้หญิงคนนั้น แล้วเลือดก็พุ่งออกมาเลย พี่เฟิร์นเห็นแบบนั้นก็ร้องกรี๊ดขึ้นด้วยความตกใจ จนลุงคนขับรถสองแถวต้องจอดรถข้างทางแล้วเดินลงมาดู ลุงต้องเรียกพี่เฟิร์นอยู่นานกว่าจะได้สติพูดคุยกันรู้เรื่อง แล้วพี่เฟิร์นก็ต้องไปนั่งหน้าข้างคนขับ พอถึงบ้านพี่เฟิร์นก็มาขออนุญาตพ่อกับแม่ให้เราไปนอนเป็นเพื่อน พอเกิดเหตุการณ์ที่ว่าผู้โดยสารถูกผีหลอกบ่อยๆ ลุงเจ้าของรถแกก็เลยเลิกวิ่งรถตอนหลังพระอาทิตย์ตกดิน ไม่ใช่เพราะว่าแกกลัวผีหรอกนะ แต่เป็นเพราะไม่มีผู้โดยสารขึ้นรถเลย แกว่าวิ่งไปก็เปลืองน้ำมันเปล่าๆส่วนตัวแกเองไม่เคยเห็นอะไรอย่างที่เขาว่ากันหรอก จะมีบ้างก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวน แกบอกว่าเสียงเย็นเยือกชวนขนหัวลุกอยู่เหมือนกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งช่วงที่เปิดเทอมแล้ว เราก็นั่งรถสองแถวกลับบ้านตอนหลังเลิกเรียนตามปกติ รถที่เรานั่งก็คือรถคันที่เกิดเหตุฆ่ากันตายนั่นแหละ แต่มันไม่ได้น่ากลัวไงเพราะมันเป็นเวลาเลิกเรียนเลิกงาน คนก็ทั้งนั่งทั้งยืนกันมาจนแน่นรถ เราได้นั่งด้านในสุดติดกับห้องโดยสารข้างคนขับ เราก็เอาหัวพิงรถแล้วเผลอหลับไปด้วยความเหนื่อย พักหนึ่งเรารู้สึกอึดอัดเหมือนว่าจะหายใจไม่ออก แล้วก็ได้ยินเสียง ซึ่งดังอยู่ข้างหู เราก็ขนลุกตั้งแต่ต้นคอจนถึงหัว แต่พอจะลุกขึ้นกลับขยับตัวไม่ได้ เราเริ่มรู้สึกว่ามันผิดปกติ ก็เลยพยายามที่จะดิ้นสุดแรง จนทำให้ขยับตัวได้ พอลืมตาขึ้นมาปุ๊บ แวบแรกเลย เราเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ฝั่งตรงข้าม ที่คอของผู้หญิงคนนั้นเต็มไปด้วยเลือดที่กำลังทะลักออกมาเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ เราก็ร้องกรี๊ดขึ้นด้วยความตกใจ ผู้โดยสารคนอื่นที่ยังนั่งอยู่บนรถก็หันมองที่เราเป็นตาเดียว เราเลยต้องทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทุกคนมีทีท่าเลิกลักมองซ้ายมองขวาเหมือนหวาดระแวงอะไรบางอย่าง แล้วจากนั้นผู้โดยสารก็เริ่มลงจากรถไปทีละคนสองคน จนเหลือเรากับผู้โดยสารที่เป็นเด็กนักเรียนหญิงชั้นประถมแค่สองคน พอน้องคนนั้นกดกริ่งเพื่อลงจากรถ เราก็ตัดสินใจเดินตามน้องคนนั้นลงไป ทั้งที่ยังไม่ถึงบ้าน พอกลับถึงบ้านเราก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อกับแม่ฟัง คืนนั้นแม่ก็เลยพาสวดมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้วิญญาณของผู้หญิงนักศึกษาคนนั้นเพื่อความสบายใจ แล้วหลังจากวันนั้นเราก็ไม่เคยนั่งรถสองแถวกลับบ้านค่ำๆมืดๆอีกเลย ถ้าวันไหนมีกิจกรรมที่ทำให้ต้องกลับบ้านมืดค่ำ เราก็จะโทรบอกให้พ่อไปรับที่โรงเรียนแทน แต่ก็อย่างว่านั่นแหละว่าคนเราลืมง่าย เรื่องราวการฆาตกรรมครั้งนี้ผ่านไปได้ยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำคนก็เริ่มลืมกันแล้ว ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์ฆ่ากันตายบนรถสองแถว ไม่มีใครพูดถึงผีสาวนักศึกษา ไม่มีใครพูดถึงหมายเลขรถคันที่มีคนตาย ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติ ลุงคนขับรถสองแถวคันนั้นก็กลับมาขับรถตอนค่ำอีกเหมือนเดิม สำหรับตัวเราแล้ว เราคิดว่าวิญญาณของผู้หญิงนักศึกษาคนนั้นน่าจะไปยังภพภูมิของเขาแล้วล่ะ เพราะคนร้ายก็ถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย จนกระทั่งวันหนึ่งที่โรงเรียนมีกิจกรรมกีฬาสีวันสุดท้าย เรากับเพื่อนๆก็ไปฉลองถ้วยรางวัลขบวนพาเหรดกันที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่หลังโรงเรียน กว่าจะกินเสร็จก็มืดค่ำแล้ว แต่ว่าวันนั้นเพื่อนสนิทของเราชื่อว่าแจงจะไปนอนค้างที่บ้านด้วย เราก็เลยไม่ได้ให้พ่อมารับเพราะมีเพื่อนกลับบ้าน ตอนที่รถสองแถวมาจอดหน้าร้านหมูกระทะ เราก็ไม่ทันได้สังเกตหมายเลขข้างรถ เรามัวแต่โบกมือบายบายเพื่อนๆที่กำลังยืนรอรถมารับอยู่ จนเราขึ้นมานั่งบนรถแล้วถึงรู้สึกว่าคุ้นๆกับสติ๊กเกอร์รูปแมวดำตรงกระจกหลังรถ นั่นทำให้เรารู้ตัวแล้วว่า รถสองแถวคันที่เราขึ้นมานี้เป็นรถคันที่เกิดเหตุฆ่าปาดคอ ตอนนั้นบนรถมีผู้โดยสารคือเรากับแจงแค่สองคน มีแสงสว่างจากหลอดไฟเล็กๆสีส้มที่ติดอยู่บนหลังคารถหนึ่งหลอด พอให้ได้มองเห็นว่าบนรถมีใครนั่งอยู่ที่ตำแหน่งไหน รถก็เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ เหมือนกับว่าเป็นคิวสุดท้ายรอบเก็บตกผู้โดยสาร พอรู้ตัวว่ารถคันนี้แหละที่เคยมีประวัติความน่ากลัว เราก็เลยขยับมานั่งท้ายรถตรงติดกับทางลง แจง ผู้ซึ่งไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรก็ไปนั่งอยู่ตรงข้ามจุดที่ผู้หญิงคนนั้นตาย เราพยายามส่งเสียงดังชวนแจงคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ เพื่อไม่ให้บรรยากาศมันเงียบจนเกินไป แจงก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ยมีจะพูดเสียงดังโวยวายทำไมเกรงใจพี่เขาบ้างสิ พอได้ยินแบบนั้นเราก็ใจหล่นวูบ แล้วพยายามคิดปลอบใจตัวเองว่าไอ้แจงมันคงหมายถึงคนขับ เราก็เลยพูดหยอกไปว่า คนขับเขารุ่นลุงแล้วมาพี่เพื่ออะไรล่ะ ไอ้แจงก็สวนกลับมาว่า ไม่ได้หมายถึงตาลุงคนขับฉันหมายถึงพี่สาวคนนั้นต่างหากล่ะ เราสะดุดตรงคำว่าพี่สาวนี่แหละ เพราะอย่างที่บอกว่าบนรถมีผู้โดยสารแค่เรากับแจงแค่สองคน และพี่สาวที่แจงพูดถึงเป็นใคร เราก็ขนลุกไปทั้งตัวเพราะพอจะเดาได้ว่าแจงเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่คนเข้าให้แล้ว เราก็เลยนิ่งเงียบ พักหนึ่ง แจงขยับมานั่งข้างๆเรา แล้วกระซิบที่ข้างหูเราว่า มีอีกนานไหมวะกว่าจะถึงบ้านแก ฉันว่าพี่สาวคนนั้นดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ว่ะ เราก็นั่งก้มหน้านิ่งไม่กล้าพูดอะไร แล้วอยู่ๆหางตาของเราก็เห็นว่าเหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ที่ด้านในจริงๆด้วย จังหวะนั้นเอง ไฟหลอดสีส้มที่อยู่บนหลังคารถก็เริ่มกระพริบดับๆติดๆจนในที่สุดไฟก็ดับลง แจงซึ่งเดิมนั่งอยู่ห่างจากเราประมาณคืบหนึ่งก็ขยับมานั่งเบียดเรา ตอนที่ไฟบนหลังคารถดับเป็นช่วงที่รถสองแถววิ่งผ่านเข้าไปในมหาลัยพอดี ถนนหนทางจึงมีเสาไฟคอยให้แสงสว่างข้างทางอยู่เป็นระยะระยะ ทุกครั้งที่มีแสงไฟส่องเข้ามาในรถ เราก็จะเห็นร่างของคนคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ด้านใน สักพักเริ่มมีเสียงร้องไห้กระซิกกระซิกดังขึ้น เรากับแจงก็หันมองหน้ากันแต่ไม่ได้พูดอะไร จากนั้นเราก็ได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นกระบะรถเสียงดังตึง ตึง ตึง เรากับแจงรีบหันไปมองด้านในพร้อมกัน เราเห็นผู้หญิงสวมชุดนักศึกษากำลังเดินกลับไปกลับมาตรงกลางระหว่างที่นั่งผู้โดยสาร แล้วอยู่ๆเขาก็ทรุดตัวลงนั่งกับพื้น เสียงร้องไห้โหยหวนดังขึ้นจนเราขนหัวลุก หมาที่อยู่แถวนั้นพากันออกมาวิ่งตามหลังรถส่งเสียงเห่าหอนให้เรายิ่งรู้สึกกลัวมากขึ้นกว่าเดิม แจงเริ่มร้องไห้และสติหลุด เรารอให้รถสองแถวขับผ่านแหล่งชุมชน จะได้กดกริ่งลง เราจ้องมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นอย่างไม่ให้คลาดสายตา อยู่ๆเขาเงยหน้าขึ้นมาและคอหักไปด้านหลัง พอเห็นแบบนั้นเรากับแจงกระโดดลงจากรถทันทีแบบไม่ได้ปรึกษากันเลย เรากลับไปมองที่รถสองแถวก็เห็นผีนักศึกษาผู้หญิงนั่งอยู่บนหลังคารถ พร้อมกับกำลังโบกมือให้เราด้วย วันนั้นเราสองคนเดินหาตู้โทรศัพท์ข้างทางเพื่อโทรบอกให้พ่อมารับ แต่พ่อต้องไปส่งแจงที่บ้านของแจงก่อน เพราะว่าเรื่องที่เราสองคนไปเจอมานั้นทำให้แจงอกสั่นขวัญหายอยากกลับบ้านมากกว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้น เราก็ไม่กล้าขึ้นรถสองแถวอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ เพราะภาพของผู้หญิงนักศึกษาที่ถูกฆ่าปาดคอคนนั้น คอยตามหลอกหลอนเราอยู่ในหัวตลอดเวลา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ